ฮัลโหล มาพบกันอีกแล้ว วันนี้มาเก็บเหมือนเดิม เก็บดอกโสน
วันนี้ขอเสนอคำว่า Sesbania Sesbania แปลว่า ดอกโสน คำต่อมา pick pick แปลว่า เก็บ แต่ถ้ากำลังเก็บก็จะกลายเป็น picking picking คำต่อมา leaf leaf แปลว่า ใบไม้ แอบเห็นอะไรบางอย่าง นั่นไง นั่นไง มันคือถัง ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bucket bucket แปลว่า ถัง แต่สำหรับวันนี้ได้เต็มถังแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย